มาคนดูตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปชมบรรยากาศข้างในสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับจากที่เราช่องเราไม่เคยลงมาเป็นปีเลยนะครับเกี่ยวกับในสนามเลยนะครับผม มา ไหวเด้
ไหวถอนตัวไม่ไหวถอนตัว
คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่รุนแรงคำพูดที่ไม่เหมาะสมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาภายในรายการเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบ กราบสวัสดีครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมNoiDaivoนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับผมเห็นผมแต่งตัวอย่างนี้ทุกคนน่าจะรอคอยนะครับสำหรับการที่ผมจะกลับมาขี่รถอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ผมจะลองทำดูนะครับว่าเนี่ยสนามช้างบุรีรัมย์ผมจะสามารถกลับมาขี่ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าคันที่ผมจะขี่คือ T-Max อันนี้เลยที่เราโมกันมาเต็ม steam แล้วก็จูนมาเต็ม steam แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะสามารถแซง R3 ได้หรือเปล่านี่ไงอันนี้ลงเหรอ
มาเชียร์มันนะแมน FC นะแมนครับ
อันนี้น้าแมนเหรอ
ใช่นี่ทำสีผมเพราะจะ
นี่เหรอน้าแมน
สวัสดีครับผมแมนวันว่างๆครับ
ตามเขา
อ๋อ
เขาซื้อช่องไปแล้ว
นี่มีเดิมพันอะไรไหมใครแพ้เป็นอะไรยังไง
ฮะ
เสียเมีย
อะไรไหม
ยอมแต่ตอนนี้เลยให้ท่านไปดูแล
ท่านไม่เอาเลยเหรอ
ท่านเอาไปซะ
เฮ้ยมันมีค่าอยู่นะท่าน
ท่านเดี๋ยวหาใหม่ได้ท่าน
โอ้ยท่านพูดไปเรื่อยนะ
ไปเราให้เขาคุยกัน
เฮ้ย
ไม่ได้หรอก
ไดโว
เฮ้ยมาทายเองแพ้เสียเมีย
ท่
เอ้ย
านจะกล้าเสียเมียให้ผมเหรอ
เอางี้ไหมใครท้าสุดเอาวีลแชร์นั่งปั่นเนี่ยรอบหนึ่งสนามรอบสนาม
อะไร เขาจะให้เราปั่นไหมปั่นตรงอื่นก็ได้
เอ๊ะ ปั่นที่นี่แหละ4 กิโล3 กิโลเนี่ยปั่นไปเลย
โอ้นั่นท่านผู้ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้จัดการใหญ่
ถ้าไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่
ใช่
พวกผมก็อยู่กัน
มีก็เป็นอยู่ โอเคมาเราเข้าสาระของเราดีกว่าก็คือวันนี้เราจะลองแข่งนะครับผมไม่เชิงแข่งหรอกลงไปขี่เล่นเนี่ยให้ชมบรรยากาศต่างๆในสนามนะครับว่า feel เก่าๆของเรามันจะยังสามารถขี่ได้อยู่ไหมแล้วก็ การขับขี่บนสนามเนี่ยผมยังสามารถขับได้อยู่ไหมนะครับผมวันนี้ก็ผมจะขับ T-Max ตัวนี้นะครับผม530 530 cc ลงนะครับผมพวกพี่แม่น้าแมน พี่หลีพี่สายชิวอะไรนี้ก็จะลง R3 ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราขี่มีเกียร์ยังไม่ได้วันนี้เราก็เลยเซิร์ฟแบบ auto ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าเราคลิปถัดไปขี่มีเกียร์ได้เดี๋ยวยังไงค่อยมาถ่ายทีไปเขาก็เตรียมตัวที่จะลงกันแล้วเขามีไอ้โม่งอะไรด้วยเราไม่มีไอ้โม่งอะไรเลยอุปกรณ์เราไม่มีแต่ไม้เท้านี่
เราสุดอยู่แล้ว
สุดเลยแล้วนะไปจัดไป ถ้าเราขี่ได้นี่คือเราโคตรสุดเลยนะนี่คือชุดนี้แม่งโคตรหนักแล้วแบบปกติเดินไม่ค่อยจะได้แล้วแต่ว่าเนี่ยเดินได้โดยแบบดูดิ โอ้โหเดินได้ไงวะแล้วจะขี่รถอีกวันนี้โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะผมบอกเลย โอเคเจอกันอ่ะนี่ถุงมือน้องนาย อ่ะมาไม้เท้าด้วย มาคนดูตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปชมบรรยากาศข้างในสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับจากที่เราช่องเราไม่เคยลงมาเป็นปีเลยนะครับเกี่ยวกับในสนามเลยนะครับผมครั้งนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่พี่นอยจะกลับมาขี่ได้นะครับผมก็วันนี้อาจจะขี่ได้ในระดับหนึ่งนะครับรื้อฟื้นแล้วกันแบบประมาณว่าแบบเหมือนขี่ชมวิวแล้วกันในสนามว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวพี่นอยจะเล่าให้ฟังข้างในแล้วกันนะครับผมก็อย่าไว้เจอกันข้างในแล้วกันนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับอย่ารอไปกันละนี่มีน้ำมัน มีรถน้ำมันแล้วก็พี่ลิแล้วก็พี่เลพี่โอมนะครับผมไป พร้อมแล้ว โอ้
ไม่ไหวหัวตัวไม่ไหวหัวตัว
ฮะ
ไหวไหมเนี่ย
ไหวดิ เอาไปเลย ไปครับผมคนดูครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในบรรยากาศสนามช้างนี่นะครับผมโอ้สุดจัดเลยโอ้ขอบคุณชุดสำหรับยามาฮ่าด้วยนะครับที่เอาชุดมาให้นะครับผมโอ้สุดยอดเลยยังพอขับได้อยู่โอ้ดีเลยดีเลยโอ้เราจะได้กลับมาขี่สนามช้างอีกแล้ว โอ้สุดเลยผมจะขี่ไปเรื่อยๆนะครับไม่ขี่เร็วมากมายนะครับผมจะชมบรรยากาศรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับโอ้ได้กลับมาขี่ครับว้าว เยี่ยมพอดีใจสัตว์เอ้ยนึกว่าจะเป็นคนพิการไปแล้ว โอ้สุดยอดเลยโอ้โห โคตรดีโคตร เป็นไงหลายคนคอมเมนต์มาเยอะเหลือเกินว่าอยากให้พี่นอยขี่อยากให้พี่นอยขี่โอ้ สุดยอดเลยเอ้ยโจ้ โอ้นี่แหละครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแรงกำลังใจแล้วกันสำหรับที่จะทำให้พี่นอยกลับไปขี่รถได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้และอยากให้พี่นอยขี่อีกและอยากให้พี่นอยกลับไปแข่งอีกก็ขอคนละ1ไลค์นะครับขอให้ถึง 20,000 ไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับผม เป็นการขี่รถในสนามครั้งแรกจาก2 ปีที่แล้วไม่ได้ขี่เลยนะครับผมก็ขอบคุณทางยามาฮ่านะครับขอบคุณทางสนามช้างที่ให้โอกาส พี่นอยได้ลองทดสอบตัวเองแล้วก็ได้ขี่ตัวเองนะครับผม ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ข้ามขีดความจำกัดของตัวเองนะครับขอบคุณมากทุกคนขอบคุณมากจริงเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับน้องๆโอเค โอ้สุดเลย ก็ได้ เอส อ่ะ
เยี่ยม
พอได้ไหม
ปล่อยไหมปล่อยไหม
เอาขาตั้งโอเคเอียงได้เลย
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ลงยังโอเค
โอ้เป็นไงน้องนายอยู่ข้างนอก
โอ้พี่นอยสุดจังเลยพี่
อ่ะเอาอยู่เลยนะ
ทันพี่โอมครับตามไม่ทันเลย
โอ้พี่โอมจะมาตามอะไรทันกับนักแข่งเก่าไม่ทันหรอกโอ้โหถือว่าปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างเลยสามารถข้ามขีดจำกัดตัวเองได้แล้วครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะวันนี้ถือว่าเป็นไงเทโค้งเป็นสุดก็พอได้อยู่นะ
เราดูในคลิป
เราดูในคลิปนะโอ้โหกะว่าจะแบบโชว์ acting เหมือนอาสายชิวงั้นไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาไว้ทริปหน้าแล้วกันสำหรับ acting แบบนั้นนะครับ
ใจมากได้มาอยู่กับกลุ่ม
คุณเบกกี้
ไม่ใช่เราต้องตั้ง
เป็นศัพท์ใหม่
เป็นศัพท์ใหม่บอยแบนด์มอเตอร์สปอร์ตนะฮะ
โอ้
ได้ไหม
เอางั้นเลยเหรอ
ได้
ได้
สำหรับแก๊งนี้ฮะเขาเรียกบอยแบนด์มอเตอร์สปอร์ตฮะก็จะมีฟิลิปนอยเลแล้วก็โอมสายชิวแล้วก็น้องแมนนะฮะ
โอ้
คือตอนแรกนะที่ผมคุยไว้นะผมคิดว่าอุ๊ยน้ำแมนนี่อายุเยอะแล้วแก่แล้วคงไม่มีแรงหรอก
เท่พูด
มันน่าจะ
ที่ไหนได้
ประมาทไม่ได้เข้าที่หนึ่งเลย สุด
ผมดูการเทโค้งเนี่ยแต่ละโค้งเขาแบบผมว่าผมลงลึกแล้วเขาลึกกว่าผมอีก
ยังมีลึก
หัวเขาจะ
ถูยันนี่
หัวน้าแมนเนี่ยแบบตรงเห็นงอกไหมนี่ นี่ตรงงอกนี่ ตรงโค้ง
บายไปหมดแล้ว
นี่ศอกนี่โอ้โหเนียนผมแบบยอมเลยโค้งแต่ละโค้งเก็บยาก
โอ้โห แต่ก่อนของน้าแมนจะจบนะต้องบอกนิดนึงว่าจะติดตามแต่ละคนได้ที่ไหนบ้างอะ
ก็ผมในช่องนะสายชิวบิดปอกเข้าไป V2
และ
V2
และ V3 นี่ผมว่าไม่เกิน
เนี่ย
คลิปนี้ปล่อยก็อีก 2-3 วันนี่แหละ
ก็ปิว
ผมดูทรงละ
น้องรอกัน V9 เลยแล้วกัน
แล้วก็นี่เลซ่า
อย่างของผมก็สามารถติดตามได้ที่ Leza Racing แล้วก็ Leza Racing X2 มี2ช่องด้วยกัน
1 2
บินเหมือนกันอะไรวะเนี่ยเริ่มสองละ
สายบินสายบิน
อันนี้ยังไง
สายบิน ครับผม
ก็ของผมนะครับผมก็ติดตามได้ช่อง NoiDaivo168 นะครับผมก็
ต้องบินไม่ต้องบินเยอะ
ไม้โอ้ย
เป็น
น่าเกลียด น้องไม่ต้องมันแกล้งมันเล่นกับผม
มันต้องมีหน่อย
ไม่ต้องมี
อ่ะ
อ่ะแม่
กราบสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ย ตลอดเลยคนตลก
โอ้
ตลก
มันต้อง
แก
ทำร้ายได้ไงเนี่ย
มีมันต้องมี
เดินได้แล้ว
ช่องไหนนะ
อ่ะ NoiDaivo168 ครับไปติดตามได้นะครับไม่มี V2 ครับมี V เดียว
เดี๋ยวก็มีวงการเดียวกันเดี๋ยวก็มี
วงการเดียวกัน ต่อไป
คอยดู
ครับสวัสดีครับวันนี้พี่หลีวันไม่ว่างนะครับไม่ว่างสักวัน
โอ้ย
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นมันว่างจริงนี่ผมไป
ก็ติดตามได้ช่องโมโตบิ๊กไบค์ไทยแลนด์นะครับโอเคครับไม่มี V2 V3 ครับช่องไม่บินแน่นอนครับ
อย่าลืมนะ
ไม่ลงคลิปเลย
ไม่ลง
บอกเลยว่านอยกลับมาแล้วเฮ้ยมันได้นะอันนี้จริงๆเมื่อกี้ต้องบอกนิดนึงว่าตอนที่ยามจะเข้าไปเอาภาพสวยๆมีภาพสวยๆให้ด้วย
พอได้ไหม เนาะ
ก็กล้อง 300
ไม่มีใครสวยเท่าผมแล้ว
อย่างนี้เลยนะ
ปล่อยเขาคุยกันเรามา
อย่างนี้เลยนะ
นอยรถนอยเหรอเฮ้ยไม่ธรรมดาเนี่ย
บอกเลย
ตามไปตูดเห็นน้องแมนแซงเลยตามไปถ่ายหน่อยให้
อ๋ออย่าน้อยอาจจะ
ได้ช็อตข้างหลัง
ขอรูปจากกล้องหน่อยนะไปหน่อย
เดี๋ยวแชร์กัน
โอเคโอ้เป็นไงพี่ลิไม่เราไม่ได้ขี่ด้วยกันมานานแล้ว
พี่รู้สึกมาวันนี้มั่นใจมาก
ก็
ใช่คือเชื่อไหมพี่เช็ดพื้นครั้งเดียวในชีวิตที่สนามไทยแลนด์ครั้งเดียวเลยนะหลังจากนั้นไม่เคยแตะพื้นแต่มาวันนี้รอบได้ละ
โอ้ย
มันความกลัวมันหายไปแล้วเริ่มโอเคเฮ้ยแบบตอนแรกมันกลัวไงตั้งแต่ล้มบนสะพานพี่กลัวตลอดเลย
มันต้องกล้ามันต้องกล้า อ่ะเจอกันใหม่คลิปถัดไปฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะถ้าผมอยากให้ผมขับขี่อะไรกับใครคันไหนคันก็แนะนำมาได้เลยครับผมว่าขอคลิปนี้ 20,000 ไลค์เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงสนามอีกรอบแล้วกันอาจจะเป็นรถมีเกียร์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มันไหมเมื่อกี้มันไหม
เอ้ย
ทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป สัญญาจะกลับตัวปรับปรุงหัวใจได้โปรดอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้งพี่ไป